เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เออ บอกว่าเนี่ย กับไป เดินไม่ได้ กับแมปที่มีชื่อว่า Find the Sticky Man นะครับ ตอนนี้ ใช่ มันเหมือนแมปอะไรเอ่ย บอกง่ายๆเลยในคลิปนี้ มันให้เราตามหา Sticky Man เหมือน Marker ในแมป Find the Marker อันนี้ชื่อว่า Find the Stick Man เหมือนกันเด๊ะๆแค่เป็นชื่อ มันเหมือนแมปอะไรเอ่ย มันเหมือนแมป Find the Marker ครับ แต่คนน่าจะสงสัยว่า skin ผมมันเป็นอย่างนี้ ใช่ มันบั๊ก เนี่ย ไอ้นี่ยังบั๊กเลยเนี่ย คือครับผมบั๊กเรามาเอาตัวสีก่อน ห้า Sticky Man อีกที่ Stickman ก็ได้โอเคเป็นตัวเข้า โอเคลองทำ เราจะไม่นี่เลยห้ามเข้า ห้ามเข้า จะ หาตัวที่แบบว่า ต้องไปข้างนอกก่อน อะไรเนี่ย มันกดไม่ได้ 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 โอเคกดละ เอฟตี้ อืม โอ้โห
แม่ค้างไปเฝ้าหงอม
เอาละจะไล่กันเรื่อยๆกันรถไฟขาย เออขายที่ไหนตรงนี้ งานนี่แหละโอ้มีขายนี่นี่แล้วเออเออเออแล้วไปแล้วไปแล้ว เออข้างบนเออ แล้วไงขึ้นไปดูอัตโนมัติก็ได้ มันต้องได้สิมันกดไม่ได้เนี่ย อืม โอเคแปดทีเนี่ย กลับไปจนผมขึ้นได้ก่อนแล้วก็ปืนตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้แล้วแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ มันก็ มันก็ โอ้ ปัญหาอยู่ตรงนี้จะเอายังไง มันเอาไม่ได้นี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้เนี่ยเออเออเออ เอา อึ้งเลย อะไรวะ งงเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เออ ตกล่องหมดแน่เลย ดูให้ขนาดนี้ด้วย อ้าวร่วง ตาย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย มันขึ้นได้แต่ถ้าตายเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมตายเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันบั๊ก เดี๋ยวผมตัดไปตรงผมขึ้นเลยก่อนนะครับมันยาก เราหาตัวข้างบนให้เจอก่อนเถอะ โอ้ตรงนี้มีอะไรมั่งเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ห้าสีเขียวเหรอ อาจจะเป็นโค้ดหรือเปล่าเนี่ยมันเป็น โอ้โห มันคืออะไรกันแน่เนี่ย อาจจะเป็นโค้ดสักอย่างแหละ เราเราสนใจมันทีหลังแล้วกันนะโอ้ยเหล็กตกเหล็กเหล็ก อย่างแรกต้องเข้าไปนี่ก่อน มันก็สร้างออกมาเหมือนอยู่นะ เหมือนเลยเหรอเหมือนไฟเดอะมาร์เกอร์ไงล่ะ ทำแปลกๆเอ๊ะ หลุมลงนรกเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เสียงเพลงมันเงียบๆไปวะ เราไม่รู้อะเอ๊ะอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้ อุ้ย แล้วกันนะ ถ้ามันลึกลับซับซ้อนจริงนะครับ เอ๊ะอ้าว แต่ก็ยังดีที่ขึ้นได้อยู่ ดีกว่าเดินขึ้นไม่ได้เยอะ เอาแบบนี้ดีกว่า เห็นง่ายๆหน่อยนึง ใช่ไหมเพื่อน อะไรวะเนี่ย โอ้โห ชามันจิ้งเคียงนี่ก็ไม่รู้ อืม หวัดดี อืมอันนี้มีมีหน้ามันผมอีกแล้ว นี่ไง รหัส เราเห็นแล้วสี สีเขียวคือเลขห้าเปล่า ลืมไปแล้ว นี่แหละมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับรหัสนี่ก็ได้ ใครจะไปรู้ อะไรเนี่ย ฉันทำ pickaxe หาย อะไรเนี่ยหกอันเอ้ยใช่ ห้าหรือหกวะเนี่ยไม่รู้อะ ช่วยหน่อยได้ไหม โอ้ shit อ้าว วับกลับไปตอนสตาร์เลยเนาะ ถ้ามันใหญ่กว่าเดิมถ้ามันใหญ่กว่า Find the Marker นะ นี่มันคือ Find the Stickman เอ๊ะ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  pickaxe อันที่หนึ่ง อันนี้ สเปค pickaxe อันที่หนึ่งอีเตอร์ก็ได้อีเตอร์ก็ได้ นั่นคือ pickaxe ได้หนึ่งอันแล้ว หรือให้หมดทุกที่ที่คือเอาให้มันน่าทำ เราถัดไปจนหาเจอดีกว่ามั้งเนี่ยมันอาจจะนานน่าดู ครับรู้สึกว่าผมจะเจอรหัสแล้ว มันอยู่ในแถวคริสตัลนี่ครับทุกคน เนี่ยรหัสมันจะบอกแถวคริสตัลอ่ะ แต่ผมหาครบแล้วครับ คริสตัลเนี่ยแต่ละสีมันมีตัวเลขบอกอยู่ โอ้ยมันเจ็บใจจริงอันนี้มันวิ่งไม่ได้ อะไรเนี่ย นี่ครับสีแดง เจ็ด สีฟ้า สาม น้ำเงินเจ็ด สองสี่ เอ้าผิด แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อาจจะจับไม่ได้แม่นก็ได้นะ สีแดงฟ้า น้ำเงินชมพูเขียว สีแดงตัวนี้ ทางนี้ทำไมก็ดูตรงนี้สิครับ เนี่ยอันนี้เลขอยู่เนี่ย สี่ โอเค สี่ สอง สี่นะครับสี่แล้ว สี่สาม ใช่ผมจำตรงนี้ได้ สี่สามนะครับสี่สาม น้ำเงินเจ็ดสี่สามเจ็ด สี่สามเจ็ดสอง สี่สามเจ็ดสองเจ็ด นะครับสีเขียวมีเนี่ยเจ็ดเลขเจ็ด สี่สามเจ็ดสองเจ็ดไป อ่าเราได้มหัสแล้วครับ สี่สามเจ็ดสองเจ็ดครับ พีเอ็กหายังหาไม่ครบเลยเพิ่งหาได้สองอัน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนกันแน่หายากแข่งจริงๆ สี่ สามเจ็ด สองเจ็ด ถูกต้อง เออ นี่มัน เอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน ใช่เอเลี่ยนสติ๊กแมน ว้าวเออใจห้าเลยโอ้ my god โอ้หน้าตาเราจะแรงกว่าชาวบ้านไปหน่อยใช่ไหม โอ้โหมีแต่ตัวง่ายๆทั้งนั้น สีแดงๆมันซื้อยากจริงๆ มันซื้อยากนะสีแดง ก็หาโค้ดไงล่ะ ยากสุดน่าจะเป็น นี่ไงยากสุด แม่งเอาข้าวหลามมาจัดเก็บโอ้มีซอมบี้ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่รู้อ่ะ เนี่ย เจ้านี่เนี่ย แล้วสติ๊กแมนก็มา อืม โอ้ เดี๋ยว ฟาโลเหรอเนี่ย เกินไป สวัสดีครับซันต้าสติ๊กแมน แคมปิ้งสติ๊กแมน เดี๋ยวก่อนนะ เรายังหาไม่ได้ไม่ครบเลย สามารถไปข้างบนก็ได้เอ้ยนี่นี่อาจจะมีอะไรสักอย่างครับเปล่า นี่ไงลงไป นั่นไงว่าแล้วมันต้องอย่างนี้ โอ้ชิต นี่แหละความ ยากมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ อย่าตีเพื่อนเราต้องหา อืมอืม อืม อืม มันมีจุดไหนที่ทะลุได้ปะวะน่าจะไม่มีมั้ง ถ้ามีมันก็ เกินไปเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่นี่ว่า นี่ที่ นี่คือ เป็นเอามาเก็บ ไม่รู้เก็บทำไม หาไม่เจอ ผมรู้ว่ามันจะเป็นสติ๊กแมนยังไง ผมเคยดูในคลิปมาแล้ว มันจะเป็นสติ๊กแมนงงอะครับ แบบเนี่ย แต่ตัวนี้เนี่ย ใช่ มันคือสติ๊กแมนงง ผมดูใน YouTube มา แต่ผมก็ไม่ได้ดูทางไปของมัน ผมไม่อยากเปลืองเลย คือผมก็ไม่เจอแหละ สติ๊กแมนงง ก็คือแบบ
ฉันมาอยู่ในตรงนี้ได้ไงเนี่ย ฉันมาทำไมฉันควรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ไม่รู้
<laughs> เสียงอุบาทมาก มันหาไม่เจอ เลย อืมสติ๊กแมนก็น่าจะใช่ ไม่ไม่จะรู้จัก <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ทางเข้าต้องเอาใหม่นะ ปึ๊บ อ่าเราลงมาตรงนี้นะ นี่ <laughs> ลงมาตรงนี้ เพื่อน เอ้ย หก สีน้ำเงิน มันหมายความว่าอะไรเนี่ย หกสีเงิน ฟ้าสี ห้าสีฟ้าหกสีน้ำเงิน นี่ไง Stickman โอ้โห ยากอยู่ยากอยู่ ไปเรากลับกันเถอะ มันสื่ออะไรกันเนี่ยตัวเลขเนี่ยอะไรเนี่ย เดินหนึ่งเกมเหรออ๋อได้เลย อืม ต่อไปก็หาระบับต่อ นี่มันต้องตามสูตร มันไม่ได้เลย มันไม่พลาดแน่ๆเลย อืม อืม ผมก็ไม่จะไปได้แต่พักเลย เอ้ยผิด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  ต้องไป ต้องปักเข้าไปเอาเลยเนี่ย อืมเดินไป แต่อะไรผมก็ไม่ได้แล้วอะ เอา สวัสดีไอ้โล้น ปึ๊บเอา โอ้ยกลับไปเป็นผมได้ดีกว่าเนี่ย เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรน่ะฉันกำลังยืนเท่อยู่ ไม่ต้องมา ฉันจะเอาเองให้ได้ ช่างมันเถอะครับผมท้อแล้วโอ้ยไม่ได้สักที มันอาจจะมีตัวบางตัวส่วนกันนะอืม ผมท้อแล้วมันไม่ได้ นี่ว่าที่สติ๊กกินแมนนั่น ฉันอาจจะเคยเป็นแบบที่แมน มันเที่ยวยังไงเฮ้ย ตกใจหมดเลยที่แมนนี่มันขาเทียม แน่นอน โอ้ปุ้ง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 แล้วก็โป้ง อ่ะ อือหือ จะรีละ ต้องหาของให้มันอีกแล้วเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ มันคืออะไรหาแค่ปุ่มนี้ก็ ไม่รู้อะ คลิปนี้อาจจะมีหลาย อี พี แน่ๆเลย ไม่ว่าอาจจะมี อุ้ย อาจจะมีไฟตรงนี้ตู้มนั้นก็ได้นะ ง่ายๆยังไปไม่ได้คิดดูสิปัญญาไม่มี อึ๊บเอา ผมกดกระโดดไม่ค่อยได้ผมเข้าใจแล้ว มันจะไปฝั่งนู้นได้ไงเนี่ย นี่มันฉลาดย้ายทำไง ปัญญาไม่มีอุ๊ยนี่ไง กิ่งไม้อันที่หนึ่ง ต้องการกิ่งไม้สามอัน อึ๊บ ให้เจ้าหมาตัวนั้นมา เนี่ยมันต้องการสามอันเพื่อแย่ตัวมันมา แล้วกันผมจะกระตุกใจก่อน ปึ๊บโอเค ปึ๊บอืม ติ๊กกี้แมน เอพิกจัดเลยเนี่ย นะ มีเพลงด้วย เกินไปโอ้โห นี่กะจะให้กูกระโดด ผมเหมือนตรงนี้แต่มันกระโดดไม่ได้ มันกระโดดไป ไม่ได้เลย อาจจะ easy ยกเว้นเหตุนี่แหละที่ไม่ easy เออ ลงลึกกัน รับลองไปทะเลทรายดูด้วยกัน มันถูกออกแบบมาเหมือน ไฟเดอะมัสเตอร์มากกว่านะเหมือนว่า ดูกัน บอกนะว่าเราต้องขึ้นไปอยู่ตรงกลาง แต่ผมเห็นกิ่งไม้ที่แบบที่นี่ก็ น่าจะใช่นะ โอ้ย มัน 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 โอเคขึ้นมาได้ เออ อืมเห็นได้เลย คือเขามันก็คือแบบว่า อ๋อ โอเค อีกรอบหนึ่งเอาลง ปุ๊บ อ๋อ เข้าใจละปืนจะสูงขึ้น ปุ๊บ อืม ปึ๊บ ไป กลับไปกันขึ้นได้ดีกว่า เดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะครับ ดูสิครับอยู่ข้างหน้าเอง อ่า ตัวมันไม่มีเลย เฮ้ย อ๋อ นี่ไง แอบแอบเนียนที่สุดแล้ว ไม่ต้องมาโม้ไม่ต้องมาเบ้อเบอ ใน คลิปนี้ขอจบไปเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย โอ้โห อืม ไม่ต้องมาเนียน โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่เองมันหาง่ายหายากเนี่ยตัวคนเนี้ย ไหนวะตัวไหนวะ ไอตัวนี้ก็มา ไหนวะ โอ้โห รีบไปให้เดี๋ยวพาไปหาเจอ นี่หาง่าย โอ้โห พยายามอย่าเพิ่งหา เอาละ